ผิวทั้ง ห้า แบบแต่ละแบบมีลักษณะยังไงและควรบำรุงแบบไหน คลิปนี้ยาวหน่อยแต่ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนจริงๆ กด save คลิปไว้นะครับเผื่อเอาไว้ดูคราวหน้าครับ แบบที่ หนึ่ง ผิวมันครับ ซึ่งหลายๆคนคิดว่าตัวเองเป็นผิวมันกันเยอะ แต่จริงๆ ผิวมันจริงๆ จะไม่ค่อยมีรูขุมขนกว้าง ผิวเนี่ยจะละเอียดหลังล้างหน้าซับให้แห้งนั่ง สิบห้า นาทีในห้องแอร์ลองสัมผัสดูมีความมันติดมือมา แบบเนี้ยเขาเรียกว่าผิวมัน การดูแลคือถ้าระหว่างวันเนี่ยเรามีโอกาสนะล้างหน้าพยายามล้างความมันส่วนเกินออกไป แต่หลังล้างหน้าเราต้องบำรุงด้วยมอยเจอไรเซอร์ที่เน้นน้ำมันข้างในไม่ต้องเคลือบผิวข้างนอกแล้ว เพราะความมันที่เขาผลิตออกมาจากต่อมไขมันมันมีเยอะอยู่แล้ว ข้อดีก็คือว่าไม่ค่อยมีริ้วรอยน่าจะดูเด็ก แต่ถ้าดูแลไม่ดีอาจจะเป็นสิวได้ง่ายกับผิวชนิดอื่น ผิวแบบที่ สอง ผิวแห้ง ผิวแห้งตรงกันข้ามกับผิวมันเลยครับ ลักษณะคือมีรูขุมขนกว้าง มีขุยมีริ้วรอยง่าย หลังล้างหน้า สิบห้า นาที แห้งตึง สัมผัสดูไม่มีความมันติดนิ้วออกมาเลย ผิวแบบนี้นะฮะดูแลโดยการเติมมอยเจอไรเซอร์ทั้งน้ำมันข้างใน เติมไปเสร็จปุ๊บถ้าอยู่ในห้องแอร์เย็นๆหาตัวมอยเจอไรเซอร์อีกตัวหนึ่งที่มีเนื้อหนักๆมาเคลือบผิว อย่าปล่อยให้ผิวขาดไขมันไม่อย่างนั้นมันจะตึงมันจะรั้ง ผิวเกิดขุยขี้ไคลขุยขี้ไคลตกไปอุดตันรูขุมขนก็เป็นสิวได้เหมือนกัน คนผิวแห้งเนี่ยดูแลยากกว่า ให้ไขมันมากเกินไปก็เป็นสิว ให้ไขมันน้อยเกินไปก็ผิวแห้งมีริ้วรอย ผิวแบบนี้อาศัยการล้างหน้าช่วยด้วย อย่าล้างหน้าเยอะบางทีตอนเช้าล้างน้ำเปล่าก็ได้ ไม่อย่างนั้นผิวก็จะแห้งอีก ผิวแบบที่ สาม ผิวผสม ผิวแบบผสมเนี่ยมันเป็นการรวมระหว่างผิวมันกับผิวแห้งไว้บนหน้าแผ่นเดียวกันของคุณ หน้าผาก จมูก รอบปาก เขาเรียกว่าบริเวณ T-zone บริเวณตรงเนี้ยมันทำตัวเหมือนผิวมันที่ผมเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ แต่บริเวณแก้ม คาง กรอบหน้า ตามมาถึงคอเนี่ยจะทำตัวเหมือนผิวแห้งที่ผมบอกไป เพราะฉะนั้นการดูแลเนี่ยยากนิดหนึ่ง การทาครีมแต่ละบริเวณเนี่ยเราจะทาไม่เท่ากัน เราเลือกครีมเหมือนผิวมันครับ แต่ทาที่หน้าผากแค่ชั้นเดียว ทาที่แก้มที่กรอบหน้าหนาหน่อย เวลาจะล้างหน้าเน้นล้างหน้าผากเน้นล้างจมูกเป็นหลัก อย่าล้างที่แก้มเยอะ ไม่อย่างนั้นแก้มจะแห้งเกินไปและเป็นสิวครับ แบบที่ สี่ เราเรียกว่าผิวธรรมดา ผิวธรรมดาเนี่ยเป็นผิวที่โชคดีมากๆ แทบจะไม่ต้องทาครีมเลย ผิวผลิตความมันออกมาในระดับที่พอดีพอดี รูขุมขนก็ไม่กว้าง สิวก็ไม่ค่อยเป็นริ้วรอยก็ไม่ค่อยมี หลังล้างหน้า สิบห้า นาที ไม่รู้สึกตึง สัมผัสดูความมันไม่ค่อยมี แต่ไม่ตึง ผิวแบบนี้การดูแลรักษาคือการใช้มอยเจอไรเซอร์ให้เข้ากับสภาวะอากาศที่เป็นอยู่ ถ้าเกิดคุณอยู่ห้องแอร์เยอะๆ อากาศมันแห้ง ผิวคุณก็จะแห้งตามอากาศ คุณก็ใช้มอยเจอไรเซอร์เนื้อหนักหน่อย แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ outdoor เหงื่อออกเยอะ คุณก็ใช้มอยเจอไรเซอร์ที่มันเบาหน่อย เพราะว่ามันจะได้ไม่มันเกินไป การล้างหน้าคุณทำได้ตามที่คุณรู้สึกเลย มีเหงื่อไหลไคลย้อยเยอะ หน้ามันเยอะ ไปล้างหน้าและทาครีมใหม่ แต่ถ้าเกิดรู้สึกไม่ได้มีเหงื่อออกมา ไม่จำเป็นต้องล้างหน้าก็ได้ครับ ผิวแบบสุดท้าย ผิวแบบที่ ห้า ซึ่งหลายๆ คนเข้าใจผิด เราเรียกผิวแบบนี้ว่าผิว inner dry หรือที่เรียกว่าผิวมันขาดน้ำ ผิวแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นผิวแห้งนะครับ แต่ไม่ได้แห้งธรรมดา เป็นการแห้งจากการที่เกราะผิวมีความเสียหาย ใครที่ชอบถูหน้าแรงๆผลัดเซลล์ผิวเยอะๆ มักจะเป็นผิวแบบนี้ เมื่อเกราะผิวมันเสียหาย น้ำข้างใต้ผิวมันจะระเหยออกไป ทำให้ผิวแห้งต่อมไขมันจะไม่ยอมครับผลิตไขมันออกมาทีละน้อยทีละน้อยแล้วความมันนี่แหละจะมาเคลือบผิวหน้าของคุณอีกทีเพื่อทำให้ผิวมันหยุดความแห้งจริงๆแล้วมันเป็นกลไกของธรรมชาติที่ดีผิวพยายามจะรักษาตัวเองไม่ให้แห้งเกินไปแต่สิ่งที่เกิดกับคุณก็คือว่าคุณจะเป็นสิวง่ายมากๆผิวคุณแห้งรูขุมขนคุณจะมีเศษขี้ไคลผิวแต่ต่อมไขมันก็จะพยายามปล่อยน้ำมันออกมาแต่ไปไหนไม่ได้เพราะติดขี้ไคลผิวที่เป็นอยู่มักจะเป็นสิวที่เป็นแก้มการรักษาเนี่ยเน้นการซ่อมกรอบผิวเป็นอันดับแรกระหว่างใช้ตัวซ่อมกรอบผิวก็ควรจะให้มอยเจอไรเซอร์สำหรับคนผิวแห้งไปด้วยเพื่อจะทำให้ผิวตอนนี้มันไม่แห้งไปมากกว่านี้จุดตายของคนเป็นผิวมันขาดน้ำก็คือคุณมักจะคิดว่าตัวเองมันคุณมักจะล้างหน้าบ่อยๆและเติมครีมเนื้อบางๆซึ่งมันจะทำให้ผิวของคุณไม่ดีขึ้นถ้าเกิดคุณเป็นผิวมันขาดน้ำทำตัวเหมือนคนเป็นผิวแห้งครับแล้วก็ล้างหน้าเบาๆและหาตัวเสริมกรอบผิวไปอีกตัวหนึ่งรับรองว่าผิวคุณดีได้แน่นอนครับ